สวัสดีครับ พบกันกับช่องพาบวก ที่เราจะพาท่านบวกกันไปในทุกวัน มาสรุปผลงานเมื่อคืนกันครับ คู่แรก VIP ผมให้ใบสูง คู่นี้บอกเลยว่ามาแน่ เพราะบาเยิร์นเล่นในบ้านอย่างโหด และก็มีพลาด ผลจบที่บาเยิร์น4-0 คลับบรูซเข้าเต็มๆ แบบไม่ต้องลุ้นเลยครับ คู่ที่ 2 ผมให้ไปเรอัลมาดริดบอกแล้วราชันชุดขาวได้เปรียบทุกอย่าง แต่เกมนี้ยิงได้ลูกเดียว ผลจบที่เรอัลมาดริด1-0 ยูเวนตุสเจ้าไปครับ คู่ที่ 3 ผมให้ไปสูง เกมเปิดตั้งแต่ต้น เชลซีเครื่องร้อนเร็ว ยิงไม่ยั้งมือ ผลจบที่เชลซี 5-1 อาแจ็กซ์เข้าเต็มอีกคู่ครับ คู่ที่ 4 ผมให้ไปสูง แฟรงก์เฟิร์ตเปิดเกมแลกเดือดกับลิเวอร์พูลและก็ไม่ผิดหวังครับ ผลจบที่แฟรงก์เฟิร์ต 1-5 ลิเวอร์พูลสูงทะลุหลังคา คู่ที่ 5 ผมให้ไปสูงอีกเหมือนกัน แต่กลายเป็นยิงทิ้งยิงขว้างกันทั้งเกม เจาะกันไม่เข้าเลย ผลจบที่โมนาโก 0-0 สเปอร์ หลุดหมดเลยครับ รวมเมื่อคืนนี้เข้าเต็ม 3 เจ้า 1 หลุด 1 VIP เข้าเต็มครับสำหรับสเต็ป 3 และเต็ง VIP สมาชิกในกลุ่มรับทรัพย์กันไปครับ เสียดายหลุดสเต็ป 5 ไม่งั้นได้เฮกัน คืนนี้มาตามกันต่อเดือดแน่ครับ วันนี้ก็มี 5 คู่ที่น่าสนใจ ที่ผมนำมาฝากทุกท่านอย่างเช่นเคย ก่อนที่จะไปรับฟังฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันกับคู่แรกของเรา กับศึกยูฟ่ายูโรปาลีก เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมพบกับพานาทิไนกอส แข่งขันกันเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับ สถิติการพบกันทั้งสองทีมย้อนหลัง 1 นัด เฟเยนูร์ดแพ้พานาทิไนกอส 0-3 ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม ชนะเฮราเคลส์อัลมิโร 7-0 เอเรดิวิซี ชนะอูเทรค 3-2 เอเรดิวิซี แพ้แอสตันวิลล่า 0-2 ยูฟายูโรปาลีก ชนะโกรนิงเกน 1-0 เอเรดิวิซี แพ้บราก้า 1-0 ยูฟายูโรปาลีก ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของพานาทีไดกอส เสมออาริส FC 1-1 ซูเปอร์ลีกกรีซ ชนะ PAE อัตโรมิตอส 1-1 ซูเปอร์ลีกกรีซ แพ้โกอาเฮดอีเกิลส์ 1-2 ยูฟายูโรปาลีก ชนะพาไนโทลิกอส 2-1 ซูเปอร์ลีกกรีซ ชนะยังบอยส์ 4-1 ยูฟายูโรปาลีก เปิดราคา เฟเยนูดต่อ 1 ลูก พานาทิไนกอส เฟเยนูดภายใต้การคุมทีมของโรบินฟานเพอร์ซี่ ใช้ระบบ 4-3-3 เน้นเกมรุก pressing สูง ขึ้นบอลเร็วจากริมเส้น และใช้การเชื่อมเกมของแดนกลางเป็นตัวคุมจังหวะ จุดแข็งคือการประสานงานในเกมรุกที่หลากหลาย และลูกตั้งเตะที่อันตราย แต่จุดอ่อนยังอยู่ที่แนวรับหลัง pressing ที่เปิดพื้นที่ให้สวนกลับเร็ว ส่วนฝั่งทีมเยือน พานาทิไนกอส ภายใต้การคุมทีมของคริสตอส คอนติส ใช้ระบบ 4-2-3-1 เน้นเกมรับเหนียวแน่น รอสวนกลับเร็ว และใช้ความเร็วของปีกสองข้างเป็นอาวุธหลัก key man ของทีมคือแบร์นาร์ดและสปอล่าที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้ดีในพื้นที่สุดท้าย สำหรับคู่นี้ผมให้ไปสูง คาดว่าจะเป็นแนวทางเปิดแลกกันเป็นช่วงๆ เฟเยนูดจะครองบอลมากกว่า และพยายามบุกต่อเนื่องในบ้าน แต่พานาที่ไนกอสมีทีเด็ดสวนกลับไว โอกาสเกิดสกอร์หลายลูกมีสูงครับ ต่อกันเลยกับคู่ที่ 2 กับศึกยูฟายูโรปาลีกเรดบูลซัลซ์เบิร์กพบกับเฟเรนซ์วาโรซีแข่งขันกันเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับ สถิติการพบกันทั้ง 2 ทีมย้อนหลัง 1 นัดซัลซ์เบิร์กชนะเฟเรนซ์วาโรซี2ประตูต่อ 1 ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของ Red Bull Salzburg เสมอเรนดอฟอัลทัช2-2 ออสเตรียบุนเดสลีกาชนะราพิดเวียนนา 2-1 ออสเตรียบุนเดสลีกาแพ้โอลิมปิกลียอง 2-0 ยูฟายูโรปาลีก ชนะ WSG วัตเทนส์ 2-1 ออสเตรียบุนเดสลีกาแพ้ปอร์โต้ 0-1 ยูฟายูโรปาลีก ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของเฟเรนซ์วารอซีเสมออูจูเปส 1-1 ฮังการี NB1 เสมอปักซี่ SE 2-2 ฮังการี NB1 ชนะราซิ่งเกง 1-0 ยูฟายูโรปาลีก ชนะ ETO กิโอรี 2-0 ฮังการี NB1 เสมอวิกตอเรียพาเซน 1-1 ยูฟายูโรปาลีก เปิดราคาเซาส์บวกต่อครึ่งลูกเฟเรนซ์วาโรซีเรดบูลเซาส์บวกภายใต้การคุมทีมของโทมัสเลชซึ่งเข้ามารับตำแหน่งในฤดูกาลนี้ ใช้ระบบ 4-2-2-2 หรือบางนัดปรับเป็น 4-3-1-2 ตามสไตล์บอลพลังหนุ่มของสโมสร เน้น pressing สูงและการขึ้นเกมเร็วทางริมเส้น จุดแข็งคือจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่รวดเร็ว และการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายที่เฉียบคม โดยมี key man อย่างคอนราดไลเมอร์ และคาริมคอนนาเต้เป็นแกนหลักในแนวรุก แต่จุดอ่อนยังอยู่ที่แนวรับเมื่อโดนบีบเร็วหรือสวนกลับตรงกลาง ส่วนฝั่งทีมเยือนเฟเรนซ์วาโลซีภายใต้การคุมทีมของร็อบบี้ชีน อดีตกองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์ ใช้ระบบ 4-2-3-1 เน้นการโต้กลับเร็วและครอสจากริมเส้น จุดแข็งคือเกมสวนกลับไวและการยิงคมจากนอกกรอบ แต่ปัญหาคือเกมรับยังหลวมเวลาเจอคู่แข่งที่เพรสซิ่งจัดจ้าน และมักเสียประตูช่วงต้นครึ่งหลัง สำหรับคู่นี้ผมให้ไป South บวก จะเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้น แนวรุกมีความเร็วและการเข้าทำที่เฉียบกว่า มีโอกาสเบียดชนะในบ้านสูง และต้องการ 3 แต้มในบ้านเพื่อปลดล็อกฟอร์มยูโรป้าครับ มาถึงกับคู่ที่ 3 กับคู่ VIP ของเรา กับศึกยูฟ่ายูโรปาลีก AS โรมาพบกับวิกตอเรียเพลเซนแข่งขันกันเวลาตี 2ครับ สถิติการพบกันทั้ง 2 ทีมย้อนหลัง 5 นัด โรมาชนะ 2 นัด เพลเซนชนะ 1 นัด และทั้งคู่เสมอกัน 2 นัดครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของ AS โรมาแพ้อินเตอร์มิลาน 0-1 กันโชเซเรียอาอิตาลี ชนะฟิออเรนติน่า 2-1 กันโชเซเรียอาอิตาลี แพ้ลิว 0-1 ยูฟายูโรปาลีก ชนะเวโรนา 2-0 กันโชเซเรียอาอิตาลี ชนะนีส 2-1 ยูฟายูโรปาลีก ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของวิกตอเรียเพลเซน ชนะโบฮีเมียนส์ 1-0 เช็คเฟิร์สลีก เสมอฮาราเตสกราวโลเว 3-3 เช็คเฟิร์สลีก ชนะมันโม 3-0 ยูฟายูโรปาลีก แพ้ฟาสตาฟซีลีน 0-1 เช็คเฟิร์สลีก เสมอเฟเรนซ์วาโรซี 1-1 ยูฟายูโรปาลีก เปิดราคาโรม่าต่อลูกครึ่งเพลเซน AS โรม่าภายใต้การคุมทีมของจานปีเอโร กาสเปรินีโค้ชมากประสบการณ์จากอตาลันตา ใช้ระบบ 3-4-2-1 หรือ 3-5-2 เน้นเพรสซิ่งสูง และการประสานเกมรุกจากแนวลึก จุดแข็งคือการขึ้นเกมเร็ว ใช้วิงแบ็กทะลุ และลูกตั้งเตะอันตรายจากดิบาล่า ขณะที่ลูกากูยืนค้ำ สร้างภาระหนักให้แนวรับคู่แข่ง จุดอ่อนมีบ้างตรงจังหวะรับลึกหากถูกสวนเร็ว แต่โดยรวมแนวรุกจัดจ้านสุดในกลุ่ม ส่วนฝั่งวิกตอเรียเพลเซนคุมโดยมาตินไฮสกี้ ใช้ระบบ 4-2-3-1 เน้นตั้งรับเหนียว รอสวนกลับเร็ว อาศัยการโยนยาวและบอลโด่งเข้าทำ จุดแข็งคือความขยันและความแน่นอนในแดนกลาง แต่ยังเสียประตูง่ายเมื่อเจอทีมที่ครองเกมเหนือกว่าสำหรับท่านใดที่สนใจทีเด็ดบอลแม่นๆ สามารถขอรับได้ในกลุ่มเลยครับ แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่ม มาพูดคุยเรื่องบอลเชียร์ทีมรัก แลกเปลี่ยนทัศนะพูดคุยกันแบบมันๆ และในกลุ่มยังมีบอลสด ที่เด็ดมวย พูดคุยระหว่างเกม ครบจบในที่เดียว ไม่อยากพลาดแอดเลย มาต่อกันกับคู่ที่ 4 กับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกยังบอยพบกับลูโดโกเรสรัสกราดแข่งขันกันเวลาตี 2ครับ สถิติการพบกันทั้งสองทีมย้อนหลัง 2 นัด ยังบอยส์แพ้ลูโดโกเรส 2 นัดที่พบกันครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของยังบอยส์แพ้เซนต์กาเลน 1-2 สวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีก แพ้ลัวซานีสปอร์ต 0-5 สวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีก ชนะสเตอร์อัวบูคาเรส 2-0 ยูฟายูโรปาลีก ชนะ FC ทูน 4-2 สวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีก แพ้พานาธิไนกอส 1-4 ยูฟายูโรปาลีก ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของลูโดโกเรสรัสกราด เสมอสปาตักวาลา 1-1 บัลแกเรียเฟิร์สลีก เสมอ CSKA โซเฟีย 0-0 บัลแกเรียเฟิร์สลีก แพ้เรอัลเบติส 0-2 ยูฟายูโรปาลีก ชนะ PFK มอนทานา 3-0 บัลแกเรียเฟิร์สลีก ชนะมันโม 2-1 ยูฟายูโรปาลีก เปิดราคา Young Boys ต่อครึ่งควบลูกลูโดโกเรตส์ Young Boys ภายใต้การคุมทีมของจอโจคอนตินีที่เข้ามารับงานตั้งแต่ปลายปี 2024 ใช้ระบบ 4-2-3-1 เป็นหลัก เน้นครองบอลและเติมเกมจากแบ็กสองฝั่ง จุดแข็งคือความเร็วของแนวรุก และการเชื่อมเกมในแดนกลางที่ไหลลื่น โดยมีคีย์แมนอย่างเซดริก อิทเทนและชองปีแอร์เอนซาเม่คอยจบสกอร์ ส่วนจุดอ่อนคือแนวรับที่บางช่วงเสียสมาธิ และโดนสวนจากบอลยาวได้ง่าย ส่วนฝั่งทีมเยือนลูโดโกเรสรัสกราดภายใต้การคุมทีมของรุยโมตาใช้ระบบ 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 เน้นรอจังหวะสวนกลับ และโยนบอลเร็วเข้าพื้นที่หลังแนวรับ จุดแข็งคือการเล่นเป็นทีม และความเร็วของแนวรุกจากริมเส้น แต่จุดอ่อนคือเมื่อถูกบีบเพรสหนักมักเสียบอลในแดนตัวเอง สำหรับคู่นี้ผมให้ไป Young Boys คาดว่า Young Boys จะเปิดเกมรุกบุกเต็มที่หลังพลาดมาหลายนัดในลีก ขณะที่ลูโดโกเรสจะรอเล่นสวนกลับเร็ว แต่คุณภาพโดยรวมของเจ้าบ้านในเกมรุกยังเหนือกว่าครับ มาถึงคู่ปิดท้ายกันกับศึกยูฟ่ายูโรปาลีก Nottingham Forest พบกับปอร์โต แข่งขันกันเวลาตี 2ครับ สถิติการพบกันทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อน และเป็นครั้งแรกที่พบกันในยูโรปาลีกครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของ Nottingham Forest แพ้เชลซี 0-3 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-0 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แพ้มิดทิลแลนด์ 2-3 ยูฟ่ายูโรปาลีก แพ้ซันเดอร์แลนด์ 0-1 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เสมอเรอัลเบติส 2-2 ยูฟ่ายูโรปาลีก ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของปอร์โต ชนะเซโลริเซนเซ่ 4-0 โปรตุกีสคัพ เสมอเบนฟิก้า 0-0 ปรีเมียร์ลาลีกาโปรตุเกส ชนะเซอร์เวนาสเวสดา 2-1 ยูฟ่ายูโรปาลีก ชนะอารัวกา 4-0 ปรีเมียร์ลาลีกาโปรตุเกส ชนะเรดบูลซัลซ์เบิร์ก 1-0 ยูฟ่ายูโรปาลีก เปิดราคาเสมอ Nottingham Forest ภายใต้การคุมทีมของชอนไดช์ใช้ระบบ 4-4-2 แบบ pressing ต่ำ เน้นเกมรับเหนียวและสวนกลับเป็นหลัก จุดแข็งคือความแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศ และเกมป้องกันจากแนวรับคู่เซนเตอร์ แต่จุดอ่อนคือเกมรุกที่ยังไม่ลงตัว ขาดจังหวะสร้างสรรค์ในพื้นที่สุดท้าย ส่วนทีมเยือน ปอร์โต้ ภายใต้การคุมทีมของฟรานเชสโก ฟาริโอลี เทรนเนอร์หนุ่มอิตาเลียนที่เน้นบอลคลองและบีบพื้นที่สูง ใช้ระบบ 4-3-3 โดยมีคีย์แมนอย่างฟรานซิสโก คอนเซเซล เปเป้ และเอวานิลสันเป็นแกนรุก จุดแข็งคือความหลากหลายในการเข้าทำและเกม press ที่ต่อเนื่องทั้งทีม จุดอ่อนมีเพียงการเวียนบอลในแดนหลังที่บางครั้งเสี่ยงโดนสวน สำหรับคู่นี้ผมให้ไปปอโต้จะครองบอลและเดินเกมบุกเรื่อย ด้วยคุณภาพเกมรุกที่คมกว่า และระบบที่เข้าที่กว่า มีโอกาสสูงที่ปอโต้จะบุกเบียดคว้าชัยได้ครับ มาสรุปแนวทางของวันนี้กันครับ คู่แรกผมให้ไป สูง คาดว่าจะเป็นแนวทางเปิดแลกกันเป็นช่วงๆ เฟยนูดจะครองบอลมากกว่า และพยายามบุกต่อเนื่องในบ้าน แต่พานาที่ไนกอสมีทีเด็ดสวนกลับไว โอกาสเกิดสกอร์หลายลูกมีสูงครับ คู่ที่ 2 ผมให้ไปซาสเบิร์กจะเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้น แนวรุกมีความเร็ว และการเข้าทำที่เฉียบกว่า มีโอกาสเบียดชนะในบ้านสูง และต้องการ 3 แต้มในบ้าน เพื่อปลดล็อกฟอร์มยูโรป้าครับ คู่ที่ 3 เป็นคู่ VIP สำหรับท่านใดที่สนใจทีเด็ดบอลแม่นๆ คู่นี้สามารถขอรับได้ในกลุ่มเลยครับ แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่มมาพูดคุยเรื่องบอลเชียร์ทีมรัก แลกเปลี่ยนทัศนะพูดคุยกันแบบมันๆ และในกลุ่มยังมีบอลสดทีเด็ดมวย พูดคุยระหว่างเกม ครบจบในที่เดียวไม่ยากพลาดแอดเลย คู่ที่ 4 ผมให้ไปยังบอยส์คาดว่ายังบอยส์จะเปิดเกมรุกบุกเต็มที่หลังพลาดมาหลายนัดในลีก ขณะที่ลูโดโกเรสจะรอนินสวนกลับเร็ว แต่คุณภาพโดยรวมของเจ้าบ้านในเกมรุกยังเหนือกว่าครับ คู่ที่ 5 ผมให้ไปปอโต้จะครองบอลและเดินเกมเรื่อย ด้วยคุณภาพเกมรุกที่คมกว่า และระบบที่เข้าที่กว่า มีโอกาสสูงที่ปอโต้จะบุกเบียดคว้าชัยได้ครับสำหรับคืนนี้เชียร์ทีมไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ จบกันไปกับการวิเคราะห์เจาะลึกเกมวันนี้ หวังว่าแนวทางของเราจะช่วยให้คุณวางแผนได้แม่นยำยิ่งขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดติดตามไว้เลยครับ เพราะเราจะไม่พลาดทุกคู่เด็ด ทุกมุมมองก่อนเกม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับพาบวกบอลเต็ง วิเคราะห์บอลเข้มทุกวัน